วิดีโอนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงประวัติของบุคคลคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ ชื่อว่าเจมส์บอนด์ เจมส์บอนด์เป็นบทประพันธ์ชุดที่เน้นไปที่ตัวละครเจมส์บอนด์สายลับของหน่วยข่าวกรองลับอังกฤษ สมมุติสร้างโดยนักเขียนเอ็ม เฟลมิงเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าห้าสาม เขาเขียนให้ตัวละครดังกล่าวปรากฏอยู่ในนวนิยายสืบสองเล่ม และหนังสือรวมเรื่องสั้นอีกสองเล่ม หลังจากเขาเสียชีวิตในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าหกสี่ มีนักเขียนอีกแปดคนได้สิทธิ์ในการประพันธ์เจมส์บอนด์ต่อได้แก่ คิงลี เอมิส คริสโตเฟอร์ วูด จอห์น การ์ดเนอร์ เรมอนด์ เบนสัน เซบาสเตียน ฟอก เจฟฟรีย์ ดิฟเวอร์ วิลเลียม บอย และแอนโทนี โฮโรวิตซ์ นวนิยายเล่มล่าสุดคือ Forever and a Day โดยแอนโทนี โฮโรวิตซ์ วางจำหน่ายเมื่อเดือนพฤษภาคม คริสตศักราช สองพันสิบแปด นอกจากนี้ยังมีผลงานของชาลี ฮิกสัน ในนวนิยายชุด ยังบอนด์ และเคท เวสต์วูด เขียนนวนิยายสามเล่มในรูปแบบไดอารี่ของตัวละคร มิส มันนี่เพนนี่ ตัวละครหรือรู้จักกันในรหัสลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ได้ถูกดัดแปลงออกมาเป็นละครโทรทัศน์ ละครวิทยุการ์ตูน วิดีโอเกม และภาพยนตร์ โดยเป็นภาพยนตร์ชุดที่ดำเนินต่อเนื่องยาวนานที่สุดตลอดกาล และทำเงินมากกว่า เจ็ดจุดศูนย์สี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐทั่วโลก เป็นภาพยนตร์ชุดที่ทำเงินสูงสุดอันดับที่ห้า ภาพยนตร์ชุดนั้นเริ่มต้นจากภาพยนตร์พยัคฆ์ร้าย ศูนย์ศูนย์เจ็ด เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าหกสอง โดยมีชอน คอนเนอรี่ รับบทเป็นบอนด์ ณ ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม มีภาพยนตร์บอนด์ฉายแล้วทั้งหมด ยี่สิบสี่ เรื่อง ของ อีออน โปรดักชั่น ภาพยนตร์บอนด์ล่าสุด ศูนย์ศูนย์เจ็ด พยัคฆ์ร้ายฝ่าเวลามรณะ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด มีแดเนียล เครก รับบทเป็นเจมส์บอนด์ครั้งที่ห้าและครั้งสุดท้ายของเขา และเป็นคนที่หกที่รับบทนี้ ภาพยนตร์ที่ไม่ได้สร้างโดย อีออน ได้แก่ ทีเด็ด เจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ภาพยนตร์ตลกเสียดสีฉายเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าหกเจ็ด และพยัคฆ์เหนือพยัคฆ์ ภาพยนตร์สร้างใหม่ของ ธันเดอร์บอล ศูนย์ศูนย์เจ็ด ฉายเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าแปดสาม และปีคริสตศักราช สองพันสิบห้า มีการประมาณการว่าแฟรนไชส์เจมส์บอนด์นั้น มีมูลค่าประมาณ สิบเก้าจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้กลายเป็นหนึ่งในสิบแฟรนไชส์ที่ทำเงินสูงสุด ภาพยนตร์บอนด์มีชื่อเสียงในด้านคุณสมบัติหลายประการ รวมถึงดนตรีประกอบ โดยมีเพลงที่ประกอบที่ได้รับการเสนอชื่อชิงรางวัลออสการ์หลายครั้งและคว้าสองรางวัล องค์ประกอบสำคัญอื่นๆที่ปรากฏในภาพยนตร์ส่วนใหญ่ ได้แก่รถของบอนด์ ปืนของเขา และอุปกรณ์ที่เขาจัดหาให้โดยแผนก คิว ภาพยนตร์ชุดยังกล่าวถึงความสัมพันธ์ของบอนด์กับผู้หญิงหลายคนซึ่งบางครั้งเรียกว่าสาวบอนด์ ด้านล่างเป็นประวัติการตีพิมพ์นะครับ ชื่อเจมส์บอนด์นั้นมาจากชื่อนักปักษีวิทยาชาวอเมริกัน เจมส์บอนด์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนกแคริบเบียนและผู้เขียนคู่มือภาคสนามชื่อว่านกของหมู่เกาะอินเดียตะวันตกเฟลมิง ผู้เป็นนักดูนกตัวยงมีหนังสือคู่มือของบอนด์และต่อมาเขาได้อธิบายให้ภรรยาของนักปักษีวิทยาฟังว่า ผมคิดได้ว่าชื่อสั้นๆที่ไม่โรแมนติก แองโกลแซกซอน และยังเป็นผู้ชายอยู่นั้นคือสิ่งที่ผมต้องการและเจมส์บอนด์คนที่สองก็ถือกำเนิดขึ้น เขาอธิบายเพิ่มเติมว่า เมื่อผมเขียนเรื่องแรกในปีคริสต์ศักราช หนึ่งเก้าห้าสาม ผมต้องการให้บอนด์เป็นคนที่น่าเบื่อและไม่สนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมต้องการให้เขาเป็นคนหัวทื่อ เมื่อผมกำลังหาชื่อสำหรับตัวละครเอกของผม ผมคิด โอ้พระเจ้า เจมส์บอนด์เป็นชื่อที่น่าเบื่อที่สุดที่ผมเคยได้ยิน เอียน เฟลมิง เดอะนิวยอร์กเกอร์ ยี่สิบเอ็ด เมษายน คริสต์ศักราช หนึ่งเก้าหกสอง ในอีกโอกาสหนึ่ง เฟลมิงกล่าวว่า ผมต้องการชื่อที่เรียบง่าย น่าเบื่อที่สุด และชัดเจนที่สุดเท่าที่ผมจะหาได้ เจมส์บอนด์ ดีกว่าชื่อที่น่าสนใจมากกว่าเช่น เพเลกริน คารัตเทอร์มาก สิ่งแปลกใหม่จะเกิดขึ้นกับรอบตัวเขา แต่เขาจะเป็นบุคคลที่เป็นกลาง เป็นเครื่องมือที่ไม่เปิดเผยตัว และทื่อซึ่งถูกใช้โดยหน่วยงานของรัฐ เฟลมิงตัดสินใจว่าบอนด์ควรมีลักษณะเหมือนนักร้องชาวอเมริกันโฮกี้ คาร์ไมเคิลและตัวเขาเอง และในคาสิโนรอยัลเวสเปอร์ลินระบุว่าบอนด์ทำให้ฉันนึกถึงโฮกี้ คาร์ไมเคิลมากกว่า แต่มีบางอย่างที่เยือกเย็นและโหดเหี้ยม เช่นเดียวกันกับในมูนเรเกอร์ การาแบน เจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาล คิดว่าบอนด์ดูดีอย่างแน่นอนค่อนข้างเหมือนโฮกี้ คาร์ไมเคิลในทางใดทางหนึ่ง ผมสีดำนั้นตกลงมาที่คิ้วขวา กระดูกก็เช่นก็เหมือนกัน แต่มีบางอย่างที่โหดร้ายอยู่ในปากและดวงตาก็เย็นชา ในขณะที่ปฏิบัติราชการอยู่กับฝ่ายข่าวกรองของกองทัพเรือนั้น เฟลมิงวางแผนที่จะเป็นนักเขียนและได้บอกเพื่อน ของเขาว่าผมจะเขียนเรื่องราวสายลับเพื่อจบเรื่องสายลับทั้งหมดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งเก้าห้าสอง เขาได้เริ่มต้นเขียนนวนิยายเจมส์บอนด์เล่มแรกในชื่อ คาสิโนรอยัล ที่คฤหาสน์โกลเด้นไอที่จาเมกา ซึ่งเป็นที่ที่เขาเขียนนวนิยายเจมส์บอนด์ทั้งหมดระหว่างเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ของทุกปี หลังจากเริ่มเขียนได้ไม่นานนัก เฟลมิงก็แต่งงานกับแอนชาเตอริสซึ่งกำลังตั้งครรภ์อยู่เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเอง จากการแต่งงานที่กำลังจะมาถึงของเขา หลังจากพิมพ์ต้นฉบับของคาสิโนรอยัล เสร็จแล้วเฟลมิงได้ให้เพื่อนของเขาวิลเลียมโฟเมอร์อ่าน ซึ่งโฟเมอร์ชอบมันและได้ส่งไปยังสำนักพิมพ์โจนาธานเคฟ แต่ก็ไม่ค่อยจะชอบมากเท่าไหร่แต่สุดท้ายก็ได้ถูกตีพิมพ์ในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าห้าสาม ซึ่งแนะนำโดยปีเตอร์เฟลมิงพี่ชายของเอียนเฟลมิง ระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าห้าสาม ถึงคริสตศักราช หนึ่งเก้าหกหก และสองปีหลังจากเสียชีวิต เฟลมิงได้เขียนนวนิยายทั้งหมด สิบสอง เล่ม และรวมเรื่องสั้นอีกสองเล่ม ซึ่งสองเล่มสุดท้ายนั้นใช้ชื่อว่า The Man with the Golden Gun และ Octopussy and the Living Daylights ซึ่งตีพิมพ์หลังเฟลมิงเสียชีวิตแล้ว ทุกเล่มตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์โจนาธานเคฟ อันนี้ก็เป็นนวนิยายหลังเฟลมิงเสียชีวิตนะครับ คิงลีเอมิสใช้นามปากกาว่าโรเบิร์ตมาร์คแฮม ได้แต่งนวนิยายบอนด์ต่อในชื่อโคโรเนชั่นตีพิมพ์เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าหกแปด ในปีพุทธศักราช สองห้าสามเก้า นักเขียนชาวอเมริกันเรมอนด์ เบนสันกลายเป็นนักเขียนนวนิยายบอนด์ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยเขียนหนังสือ The James Bond Bedside Companion ซึ่งตีพิมพ์ครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองห้าสองเจ็ด จนถึงปีพุทธศักราช สองห้าสี่เก้า ก็หยุดเขียนโดยเป็นเบนสันเขียนนวนิยายบอนด์ทั้งหมด หก เล่ม นิยายอีกสามเล่มและเรื่องสั้นอีกสามเรื่อง อ่า The James Bond Bedside Companion ซึ่งตีพิมพ์ครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองห้าสองเจ็ด จนถึงปี สองห้าสี่ห้า ก็หยุดเขียนนะครับ หลังจากผ่านไป หก ปี เซบาสเตียน ฟอล์ก ได้รับมอบหมายจากสำนักพิมพ์เอียน เฟลมมิงให้เขียนนวนิยายบอนด์ใหม่ วางจำหน่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม คริสต์ศักราช สองพันแปด ในวาระครบรอบร้อยปีวันเกิดของเอียน เฟลมมิง ในชื่อ เดวิล เมย์แคร์ ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ เพนกวินบุ๊คในสหราชอาณาจักรและสำนักพิมพ์ดับเบิลเดย์ในสหรัฐอเมริกา ต่อมานักเขียนชาวอเมริกันเฟเจฟฟรีย์ ดิฟเวอร์ ได้รับมอบหมายจากสำนักพิมพ์เอียน เฟลมมิง ให้เขียนนวนิยายบอนด์ในชื่อ พลิกแผนเพชฌฆาต คาร์ต บลันเช่ วางจำหน่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมคริสต์ศักราช
เล่นเข้าไปยังไม่เก็บของไม่เก็บอะไรเล่นเข้าไป
สองพันสิบเอ็ด ในนวนิยายบอนด์เป็นสายลับหลังเหตุการณ์เก้าทับสิบเอ็ด
เออเดี๋ยวมึงบ้าแน่
และไม่สังกัด เอ็ม ไอ ห้า หรือ เอ็ม ไอ หก นวนิยายชื่อ เดิมพันดับแค้นโซโล่ โดยวิลเลียม บอยด์ ดำเนินเรื่องในปีคริสต์ศักราช หนึ่งเก้าหกเก้า วางจำหน่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน คริสต์ศักราช สองพันสิบสาม ในเดือนตุลาคม คริสต์ศักราช สองพันสิบสี่ มีการประกาศว่า แอนโทนี โฮโรวิตซ์ จะเป็นนักเขียนนวนิยายบอนด์ต่อ นวนิยายชื่อ ทริกเกอร์ มอร์ทิส วางจำหน่ายเมื่อวันที่ แปด กันยายน คริสต์ศักราช สองพันสิบห้า ดำเนินเรื่องหลังเหตุการณ์ในโกลด์ฟิงเกอร์ สองสัปดาห์มีเนื้อหาที่เขียนโดยเฟลมมิง แต่ยังไม่เคยได้รับการเผยแพร่นวนิยายบอนด์เล่มที่สองของโฮโรวิตซ์ ฟอร์เอเวอร์แอนด์อะเดย์ เล่าเรื่องราวต้นกำเนิดของบอนด์ในฐานะสายลับดับเบิลโอก่อนเหตุการณ์ใน คาสิโน รอแยล นวนิยายเรื่องนี้ยังอิงจากเนื้อหาที่ไม่ได้เผยแพร่จากเฟลมมิง วางจำหน่ายเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม คริสต์ศักราช สองพันสิบแปด
กลับมากุญแจมาไปป้าขับเองแล้วมากุญแจ
พยัคฆ์ร้ายวัยทีน เดอะ มันนี่เพนนี ไดอารี่
กุญแจ
เคเบียนนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
กุญแจมา กุญแจมา